สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการพระคำวันนี้นะครับเรายังคงอยู่ในช่วงของการใช้พระคำพระเจ้าหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับในแต่ละวันวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่12นะครับข้อที่1ข้อที่2และข้อที่3นะครับผมอยากให้ฟังนะฮะ พระเจ้าตรัสกับอับรามว่าเจ้าจงออกจากเมืองจากญาติพี่น้องจากบ้านบิดาของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะบอกให้เจ้ารู้ เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่เราจะอวยพรแก่เจ้าจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือไปแล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพร เราจะอำนวยพรแก่คนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรเพราะเจ้าแหมขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเราต่างทราบดีว่าอับราฮัมนะครับ ถูกเรียกนะครับหรืออับรามถูกเรียกออกมาจากครอบครัวนะครับโดยพระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้ไปที่ไหน แต่โดยความเชื่อนะครับอับรามเองก็ได้ออกมาจากครอบครัวออกจากญาติพี่น้องเหมือนที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ แต่สิ่งหนึ่งพี่น้องครับที่อยากจะเห็นถึงพระพรที่มาจากพระเจ้าผ่านพระวจนะของพระองค์ในตอนนี้ก็คือพระเจ้าบอกว่าเราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่และเราจะอวยพรแก่เจ้า พี่น้องครับ เราขอบคุณที่พระเจ้าทรงเลือกเรียกเราเอเมนไหมครับ และทุกวันนี้เป็นดังที่พระเจ้าได้อวยพรอับราฮัมหรืออับรามเราจะเป็นชนชาติใหญ่ แต่พูดถึงนะครับจำนวนประชากรในโลกตอนนี้นะครับ บุคคลที่หรือคนนะฮะที่เปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วนะครับนับประมาณ 2,000 กว่าล้านคนทีเดียวทั่วโลกเราถือเป็นชนชาติใหญ่นะครับที่อยู่ในโลกนี้ที่เคารพและศรัทธาและเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้ายังบอกว่าอะไรครับ เราจะอวยพรแก่เจ้าจะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือไปและเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพร ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมอ่านแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าพระบิดาขอให้ชีวิตของลูกนั้น ช่วยให้ผู้อื่นได้รับพร จริงๆแล้วเป็นพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์ถูกไหมครับการนำคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้านำคนที่อยู่ในความมืดออกมาสู่ความสว่างการประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เท่ากับว่าเรากำลังช่วยให้ผู้อื่นได้รับพรและเป็นพระพรแห่งความรอดเป็นพระพรในการยกโทษและให้อภัยเป็นพระพรในการชำระใช่ไหมครับที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์พี่น้องครับถามตัวเองทุกๆวันนะครับว่าตั้งแต่เริ่มตอนเช้าจนถึงเราเข้าบ้านและอาบน้ำนอนนั้น วันนี้เราช่วยให้ผู้อื่นได้รับพรหรือไม่ เพราะฉะนั้นชีวิตเราสำคัญนะครับพี่น้อง การสะท้อนพระสิริของพระเจ้าการนะครับตั้งจิตนะครับตั้งใจเพื่อที่จะถวายแก่พระเจ้าในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ความสามารถเราก็สามารถช่วยคนอื่นได้รับพรได้ถูกต้องไหมครับเราสามารถแบ่งปันในสิ่งที่เรามีเราสามารถแบ่งปันความรู้แบ่งปันความสามารถหรือแบ่งปันสิ่งที่เรามีเพื่อช่วยเหลือคนที่ยากจนและขัดสนได้ไม่เพียงเท่านั้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราจะอำนวยพรแก่คนที่อวยพรเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าอาจจะอำนวยพรแก่คนที่อวยพรเรา ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตคริสเตียนนะครับน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องนี้เมื่อเราเป็นพรกับผู้อื่นนะครับพี่น้องก็อย่างที่บอกไว้ ตามหลักการนะครับแห่งพระคำพระเจ้า หว่านสิ่งใดได้รับสิ่งนั้น เมื่อเราหว่านการเป็นพรเมื่อเราหว่านชีวิตที่ดีหว่านชีวิตที่ช่วยเหลือผู้อื่นการช่วยเหลือก็จะกลับคืนมาและไม่พอนะครับพระเจ้าก็สามารถที่จะอวยพรผู้อื่นได้ด้วยแต่ถ้าหากใครสาปแช่งเราพระเจ้าบอกว่าใครสาปแช่งเจ้านะครับพระเจ้าว่าเราจะสาปแช่งคนนั้นด้วยแหม ก็อย่างที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าการแก้แค้นเป็นของพระเจ้า เราอาจจะมีศัตรูพี่น้องครับการทำดีหรือการมีชีวิตที่ถูกต้องบางครั้งก็อาจจะเป็นที่คอมเมนต์หรือเป็นที่ไม่พอใจของคนหลายๆคนก็ได้ แต่เราต้องมอบเรื่องนี้ไว้กับพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดการเรื่องนี้เอง และสิ่งที่สำคัญนะครับบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรพระเจ้าข่าวประเสริฐตอนนี้นะครับกระจายไปทั่วทุกมุมโลก มนุษย์ทุกคนรู้มาจากพระเจ้าอยู่แล้วนะครับโดยเหตุนี้ เมื่อเรามีโอกาสประกาศนะครับใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าใช้เวลาในการประกาศบางคนมีของประทานหลากหลายพูดภาษาอังกฤษก็ได้เยอรมันก็ได้จะแม้ภาษาฝรั่งเศสก็ได้เราสามารถที่เป็นพรในการประกาศข่าวประเสริฐคนอีกมากมายทั่วโลกนะครับทุกเผ่าพันธุ์จะมีโอกาสได้ยินได้ฟังถึงข่าวประเสริฐของพระเจ้า ให้พระธรรมตอนนี้หนุนใจเราสิครับ เมื่อพระเจ้าอวยพรอับรามเท่ากับประโยคนี้ได้อวยพรกับเราด้วยดำเนินชีวิตนะครับช่วยให้ผู้อื่นได้รับพรเอเมนไหมครับ ตั้งเป้าสิครับว่าวันนี้ ท่านจะช่วยให้ใครบ้างได้รับพรที่มาจากพระเจ้า และทำสิ่งนั้นนะครับเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเอาละครับหวังว่าพระวจนะในปฐมกาลบทที่12ข้อที่1ถึง3วันนี้นะครับจะเป็นข้อคิดสำหรับเราด้วยกลับมาพบกับผมนะครับได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ